สวัสดีครับหนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มไชยวิถีชนคนเฝ้าสวนครับผม เย็นนี้วันที่ 14 เมษายน 65 นะครับ ก็ยังอยู่ที่ระนองบ้านคุณพ่อคุณแม่นะครับ นี่ก็มากับ นี่ครับสุดหล่อนะครับคุณหลาน แนะนำตัวหน่อยครับ ชื่อ
ชื่อยืดครับ
น้องยืดนะครับ เป็นหลานชาย พอดี จะมาเอาต้นเสน่ห์จันทร์นะครับ ในสวนปาล์มนะครับของน้องเขานะครับ ก็มีการปลูก ปาล์มแล้วก็ปลูกตะไคร้ปลูก ข่านะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรา ไปดูด้วยกันนะครับ เดินหาตั้งนานเพราะว่าจากที่ว่าผมมาเมื่อครั้งก่อนนะครับเขาจะ ไม่รกแบบนี้นะครับ แต่ตอนนี้เริ่มรกแล้วนะครับ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นเสน่ห์จันแดงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ คือ ที่ระนองนี่เสน่ห์จันแดงสวยนะครับ สวยมาก นี่ทั้งนั้นเลยนะครับนี่นะครับ บริเวณตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวให้ดูต้นนี้ครับ นี่นะครับผม เสน่ห์จันแดงครับ อยู่ริม นี่นะครับ อยู่ริม เหว ริมเหวนะครับ ผมเดี๋ยวให้หลานถือกล้องแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ส่องดูตรงนี้นะครับผม ตอนแรกนึกว่าจะมาไม่เจอแล้วนะครับ นี่ให้ดูเสน่ห์จันแดงของ ระนองนะครับ นี่สายพันธุ์ระนอง เขาจะแตกเป็นกลุ่มเลยนะครับ นี่ เป็นกลุ่มเลยนะครับ แล้วก็ นี่ยอดของเขา แล้วก็ก้านนะครับ จะเป็นสีแดง รู้สึกตรงนี้จะมีอยู่2สายพันธุ์นะครับ ที่ผมเคยมาเอาครั้งแรกนะครับ2สายพันธุ์ เดี๋ยวเราจะขุดกันเลยนะครับ เพราะว่า อยู่ที่ ในสวนนะครับ ไม่ได้อยู่ในป่า หวงห้ามนะครับก็เอาแฉลงมา เดี๋ยวลองขุดสักต้นดูนะครับ เป็นกออย่างนี้สวยมากเลยนะครับ ถ้าลงกระถาง เซาะนะครับเซาะ
มันมีหัวไหมลุง
หัว มันจะมีเป็นเง่าเล็กๆ เดี๋ยวให้ ลองขุดให้ดูก่อนนะครับ หอมนะครับเนี่ยหอมมาก นี่ เราจะเอาเป็นกออย่างนี้เลยนะครับ นี่ รากเขา ถ้าถามว่ามีหัวไหมนะครับหัวเขาก็ ยังเล็กๆอยู่นะครับ ยังเล็กๆอยู่แน่นสวยงามมาก นะครับ ดูความสมบูรณ์ หอมเลยครับ ทีนี้รากเขาก็จะออกสีแดงๆนี่นะครับแดงๆมีกลิ่นหอมมาก อันนี้หากว่าแยกก็ได้หลายกระถางนะครับ แต่ว่าถ้าเราเอาไปลงกระถางเดียวแล้วก็จะสวยงามนะครับผม ก็โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องหนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มไชยวิถีชนคนว่าสวนนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาต เลือกต้นงามๆนะครับเผื่อจะมีด่างด้วยนะครับเสน่ห์จันทน์แดง สายพันธุ์ระนองนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ขอบคุณ มือกล้องด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณและสวัสดีครับ